สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาสุริยุปราคาส่งท้ายปี ที่จะเกิดขึ้นในคืนวันพุธที่ 2 ตุลาคมของปี 2567 นี้ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไร กับดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับสุริยุปราคา และความเชื่อในเรื่องของสุริยุปราคากันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับคราดของพระอาทิตย์หรือที่เราเรียกกันว่าสุริยุปราคานั้นนะคะ ก็มักจะเกิดขึ้นในวันแรม 15 ค่ำหรือว่าวันขึ้น 1 ค่ำค่ะ ซึ่งทางจันทรคติก็เรียกกันว่าเป็นวันอมาวสีนะคะ และโดยปกติใน 1 ปีก็จะเกิดสุริยุปราคาขึ้นเพียงแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 และเป็นครั้งที่ส่งท้ายปีนะคะ และเราถือว่าการเกิดสุริยุปราคานั้นเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พระจันทร์ โลกและพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันค่ะ เมื่อเรามองจากโลกออกไปนะคะ เราจะเห็นเงาของพระจันทร์บดบังพระอาทิตย์ โดยอาจจะบดบังเพียงบางส่วนหรือว่ามืดมิดทั้งดวงก็ได้ค่ะ โดยในครั้งนี้สุริยุปราคาก็จะเกิดขึ้นในคืนวันพุธที่ 2 ตุลาคมนี้นะคะ โดยเริ่มเกิดในเวลา 22:42 น.ค่ะ เรียกว่าสุริยุปราคาในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นแบบชนิดวงแหวนนะคะ ก็คือเกิดเงามืดเงามัวเป็นบางส่วนไม่เต็มดวงค่ะ โดยสุริยุปราคาในครั้งนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ในทวีปอเมริกาใต้ แปซิฟิก แอตแลนติก และแอนตาร์กติกาค่ะ ซึ่งการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ ก็มองไม่เห็นในเมืองไทยค่ะ เนื่องจากสุริยุปราคานั้นเกิดในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าตามความเชื่อนั้น เราถือว่าแสงคลาดของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้น หากมองเห็นด้วยตาเปล่า ในซีกโลกใดหรือว่าประเทศใด ก็จะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในที่นั้นๆค่ะ และเมื่อประเทศไทยเรามองไม่เห็นแสงคลาดจากสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ เราก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยก็จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของสุริยุปราคาในทางความเชื่อไม่ได้มากเท่ากับกลุ่มประเทศที่เห็นแสงสุริยุปราคาได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ โดยสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นตรงกับจันทรคติการ ตรงกับวันพุธแรม 15 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นรอยต่อเข้าสู่คืนวันที่ 3 ตุลาคมของปี 2567 นี้นะคะ โดยเริ่มเกิดคราดในเวลา 22:42 น.และมีจุดที่บดบังมากที่สุดในเวลา 1:45 น.แล้วก็กินระยะเวลาไปสิ้นสุดคราดที่เวลา 4:46 น.ค่ะ ก็รวมระยะเวลาในการเกิดคราดสุริยุปราคา 6 ชั่วโมงกับ 4 นาทีค่ะ โดยสมผุดคราดสุริยุปราคาในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ราศีกันย์นะคะ ที่ 15 องศา 49 ลิบดาค่ะ และแม้ว่าประเทศไทยเราจะมองไม่เห็นสุริยุปราคาในคราวนี้นะคะ แต่ก็เชื่อว่ามันจะมีผลกระทบอยู่บ้างกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลค่ะ โดยคราดครั้งนี้นะคะ ถือว่าจะส่งผลกระทบกับชาวราศีกันย์และชาวราศีมีนโดยตรงเลยละค่ะ เพราะว่าทั้งสองราศีนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในแนวระนาบของการเกิดคราดนั่นเองค่ะ โดยผลกระทบนะคะ ก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าองศาของลัคนากำเนิด และองศาของดาวในจุดตั้งรับที่ราศีกันย์และที่ราศีมีนของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าองศานั้นอยู่ในระยะของการเกิดคราดหรือไม่ค่ะ หากองศาของลัคนากำเนิด และดวงดาวที่ตั้งรับในเรือนราศีกันและเรือนราศีมีน ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบ 3 องศาของจุดเกิดคลาดที่ 15 องศา 49 ลิบดานะคะ ก็จะถือว่าอิทธิพลร้ายของคลาดที่เกิดนั้นจะเบาบางลงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราถือว่าอิทธิพลของสุริยุปราคานั้นเมื่อเกิดขึ้นตามความเชื่อก็ย่อมส่งผลกระทบกับดวงชะตาของผู้คนอยู่ค่ะ และยังถือเป็นช่วงเวลาที่ครูโหรท่านห้ามให้ฤกษ์อีกด้วยนะคะ โดยเราจะไม่นิยมประกอบการมงคลใดๆที่สำคัญเลยนะคะ ในช่วงหน้าสัตวารีหลังสัตวารา ก็คือก่อน 7 วันและหลัง 7 วันนับจากวันที่เกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะ โดยในคราวนี้นะคะ ถือว่าสุริยุปราคาก็เกิดขึ้นในคืนวันพุธที่ 2 ตุลาคมนี้ค่ะ ดังนั้นผลกระทบก็จะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน เลยไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้นั่นเองค่ะ โดยคราดสุริยุปราคานั้นเกิดขึ้นที่เรือนใดของชะตาราศีเกิดนะคะ ก็ถือว่าจะส่งอิทธิพลวุ่นวายกับเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แต่ละราศีนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แต่ละราศีนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งใน EP นี้จะถือว่าเป็น EP ที่ 1 ที่อาจารย์กบจะพูดถึงชาวราศีเมษ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมิถุน แล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ ทีนี้เรามาดูราศีเมษกันก่อนเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนั้น อาจารย์กบก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ เพราะว่าในครั้งนี้ถือว่าท่านรอดตัวค่ะ ท่านรอดพ้นจากอิทธิพลของสุริยุปราคานะคะ เพราะถือว่าในช่วงปี 65 และปี 66 ที่ผ่านมา เป็นช่วงที่พระราหูนั้นเดินโคจรทับดวงชะตาของท่านเลย เรียกว่าท่านก็โดนคลาดมาเยอะแล้วค่ะ ถือว่าในครั้งนี้ก็รอดตัวนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าในเรือนราศีกันแล้วก็ในเรือนราศีมีนในดวงกำเนิดของท่านนั้น มีดาวตั้งรับอยู่ค่ะ มันก็จะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวนะคะ ว่าดาวดวงนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของดวงชะตาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว และตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกัน หรือว่าตั้งรับอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ ท่านก็อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกาย หรือว่าสุขภาพใจได้เช่นกันค่ะ ถัดมาเราก็มาดูกันที่ราศีพฤษภนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนั้น อาจจะต้องระวังในเรื่องของอิทธิพลสุริยุปราคา ที่จะทำให้โปรเจกต์โครงการใหม่ๆทำให้การลงทุน หรือว่าท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ การเสี่ยงโชค การเล่นหุ้นเล่นหวย เล่นเหรียญคริปโต หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆนะคะ ในช่วงดังกล่าวนี้ก็ถือว่าท่านมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ค่ะ รวมถึงท่านที่มีบุตรบริวารนะคะ มีแนวโน้มว่าในช่วงนี้บุตรบริวารของท่านก็อาจจะสร้างปัญหาขึ้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุตรบริวารหัวดื้อหัวกบฏ หรือว่าบุตรบริวารเกิดการป่วยกายป่วยใจทำให้ท่านต้องเป็นภาระในการดูแลเอาใจใส่ หรือบางทีบริวารอาจจะลาออกแบบกระทันหัน ซึ่งอาจจะเป็นผลกระทบให้การงานของท่านพลอยปั่นป่วนไปด้วยค่ะ และสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีรักนอกสมรสนะคะ หรือมีกิ๊กนั่นแหละค่ะ ในช่วงนี้ถือว่าอาจจะมีเหตุวุ่นวายปั่นป่วนให้ท่านปวดเศียรเวียนเกล้าได้นะคะ อีกทั้งในช่วงที่เกิดสุริยุปราคานี้นะคะ ชาวราศีพฤษภท่านควรระวังปัญหาประเภทเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเอาไว้บ้างนะคะ ประเภทของการโดนแทงข้างหลัง การเลื่อยขาเก้าอี้ อันเนื่องมาจากปัญหาของผลประโยชน์และรายได้เอาไว้สักนิดนึงค่ะ ทีนี้เรามาดูราศีมิถุนกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนั้น ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของบ้านที่ดิน รถยนต์ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีเหตุวุ่นวายในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เช่น ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเรือนของท่าน เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ก๊อกน้ำต่างๆ เกิดความเสียหายทำให้ท่านต้องคอยดูแลซ่อมแซมเป็นต้นค่ะ รวมถึงบุคคลในครอบครัวนะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง ก็อาจจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งหัวร้อนต่อกัน หรือว่าบุคคลดังกล่าวนี้อาจจะเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาทำให้ท่านต้องมีภาระในการดูแลเอาใจใส่ค่ะ อีกทั้งการงานของท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเกิดสะดุดติดขัดหรือว่าต้องรอคอยค่ะ และบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีทั้งงานราษฎร์แล้วก็งานหลวงเลยค่ะ ซึ่งหมายถึงมีทั้งงานของตัวเอง แล้วก็มีทั้งงานที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ซึ่งอาจทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นนั่นเอง และบางท่านก็อาจจะถูกร้องขอให้ทำงานที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ถนัดนะคะ โดยที่ท่านก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูราศีกรกฎกันบ้างนะคะสำหรับราศีกรกฎนั้นก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ซึ่งในช่วงที่เกิดสุริยุปราคานี้ก็มีความเชื่อว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกนินทาว่าร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกบูลลี่ หรือว่าถูกเปรียบเทียบในทำนองด้อยค่าตัวท่านนะคะ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของเหตุสะดุดติดขัดจากการเดินทางค่ะ เรียกว่าในช่วงนี้การจราจรมักไม่เป็นใจกับชาวราศีกรกฎนักนะคะ และหากท่านมีนัดหมายที่สำคัญ ท่านก็ควรจะวางแผนการเดินทางเอาไว้ให้ดีค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ ท่านควรระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ รวมถึงควรระวังในเรื่องของการสื่อสาร หรือว่าการตีความในสิ่งที่ฟังมาหรืออ่านมาผิดพลาดนะคะ หรือบางทีตัวท่านอาจจะพูดหรือว่าพิมพ์อะไรเขียนอะไรเนี่ย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งตีความผิดพลาดนะคะ ซึ่งมันอาจจะสร้างปัญหาระหว่างตัวท่านให้เกิดขึ้นกับเจ้านาย หรือกับผู้ใหญ่กับญาติพี่น้องรวมถึงมิตรสหายได้ค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะพูดอะไรก็ต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะ และถ้าจะเขียนจะส่งข้อความหาใครเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้รอบคอบก่อน ไม่อย่างนั้นอีกฝ่ายหนึ่งรับข้อความไปเนี่ยอาจจะตีความหมายผิดพลาดแล้วทำให้เป็นปัญหาก็ได้ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ